สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาอีกแล้วนะคะกับมาดามพานะคะมาดามพาอิตาลีนะคะนี่อันนี้ตำแครอทนะคะแล้วก็สลัดเนาะแล้วก็มีขนมจีนด้วยนะคะตำรวมกันนี่นะคะก,กินกับมือคุณคุณก็ไมได้รับไฟล์เนี่ย The fire the one five อืมอะไอ่ะน้องวัยผ่าตัดเ้นฝรั่งนี่นะคะ ตำแครอทนะคะมันก็จะคล้ายๆก,กันกับตำมะละกอนนะคะอะไรติดหน้าอย่าบอกนะว่าเก็บพริกพริกไหมไม่ใช่หอมมากแล้วก็ ลูกนี้นะคะสีแดงไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าลูกอะไรนะคะอยู่ต่างประเทศจะมีขายเยอะ <'s> รสชาติก็เหมือนมลนะละกอเหมือนมะละกอที่กำลังจะสุกนะคะคล้าค้ายกับมะละกอที่กำลังจะสุก ใชบมาก I love I love อยู่ต่างประเทศนะคะเราต้องอุ๊ยลืมเอาหน่อไม้มาแก้ม oh, ลืม ลืมแปเอาหน่อไม้มากินด้วยหน่อไม้อยู่ห้องเก็บของลืมเอาหน่อยมาเพราะว่าต้มสุกแล้วก็เอาไปแช่แข็งไว้จนจะกินเราจะได้ไม่ต้อง่งด้าน แต่วันนี้ลืมดย <No. S 1> แก้ขันได้นะคะแครอทกินเสร็จแล้วเราก็จะไป ไปลนะแล้วนะวันนี้จะไปเก็บผักนะคะเก็บผักป่าอะไรวะอร่อย เดี๋ยวนะมันก็ไปเินกับมือนะฮะย่เดือดร้นเนี่คน เนื้อไงเนื้บเนี่ยเนื้อฟรังหน้ามูเดียคัด ประเทศเนื้อแห่งไรกกินกับเนอแห่งกระแส่ตามนีเสีะเขาจะมีอ่านปลาแดดนะคะมีปลาแดดกับเอ่อสุรดกระแชบอ่ะนะคะ Quick si on life đi like si sang mong mama. Mày theo tôi hết kìm. You bánh know what's inside this egg? <laughs> mà này có xem lắm nói xinh đẹp tắm cái này đi Nhăm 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 là cái tắm xem mà anh thấy thì nó sẽ con bàn phủ luôn nói xinh đẹp xem lại xe Hãy แก้วก็แดกก็แฉบใบมันอ่ะกินกับลาบแฉบใบหมากสีแดงนี่คือประกาศบันรเฮาชอบนะตามต่อได้กระเบิด Mm. Cosa vuoi fare? Facciamo una canzone. Funziona? Funziona, funziona, funziona sì. Una funziona, canzone funziona, funziona, Sì, funziona sì. sì. Funziona. Funziona Ciao. อยู know, das ่ที่งภูเขาเนาะกุ้งสดมามีแต่เมื่อหนาสิมาตำกุ้งสดกุ้งสดแบบเขาแช่แข็งน้ำเอามาไล่ยแะ้วับตำมันนี่ลืมไปเอาอยู่ห้องเก็บของแช่แข็งไว้ Tăm cung sợ Mưa nạ ừm mãi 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 mình mãi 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 đúng, Nói xinh đẹp ใ่ิะะนกนิะอก,ก,กินสอนกับปแสลม์กินเมาก xẹp quá hipopotamo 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 không mọi người mọi người mọi đây mọi người mọi người ตำมะฮงถาคือตำบะออหน่อฮาก,ก็กินเป็นกลุ่มจอยจีจางประเทศฮะต่องฮะกินคนเดียวหาโมโมีเดยอะจังเลยฮึ ถ้าชอบกดกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ <c oughs> กดติดตาม <c oughs> ด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ <c oughs> มีคลิปใหม่จะได้เห็นก่อนเพื่อนนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ